อ่าสวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลนะฮะดูอะไรวุ่นกันอยู่ที่หน้าร้าน
โอ้ย
เต่าทอง ชาแนลนะ
เพิ่งตื่นครับนี่ครับ โอ้โห
อ่ามี FC
เป็น YouTube ที่ทำงานสบายมาก
คอนเทนต์จะอยู่ในห้อง
อ่า
หนึ่งเดือนจะออกมาถ่ายสักหนึ่งครั้งครับเดือนละครั้งครับต่อหนึ่งคลิป
คลิปแรกก็เอาพี่เน่งแซวอ่าอ่าครับ
เงียบเงียบคือหมายว่าถ่ายเป็นเก็บส่วนตัวไม่ออกมา
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
พี่ต่อทองได้เลย
นะฮะอ๋อยังยังไม่มี
อ๋อยังไม่
ครับ เห็น FC มาจากกำแพงเพชรใช่ไหมอ่า
แล้วสายบิวมาแล้วนะ
กำแพงเพชรนะฮะเอาอะไรมาฝากยูทูบเบอร์นะครับ
แตกออก
อ่า
แตกออกกันเยอะ
อ่า
คนนครสวรรค์พื้นเพเลย
อ่านครสวรรค์
นครสวรรค์
บ้านเราเลยอ่ะ
ฮะปะซออยู่ไหน
เขาวง
เขาวงนี่คือกาฬสินธุ์
นี่กาฬสินธุ์ตรงนี้เอง
ครับผม ก็มีบ้านญาติอยู่เนาะ
จ้าก็มาเป็นญาติกันทั้งนั้นละจ้าเนาะ
บ้านอะไรนะโพนทอง
บ้านโพนดี
บ้านโพน
บ้านโพนดีอยู่ตรงนี้ ลงไปนี่ ลงไปข้างล่างนี่ไง
เขาถิ่น
เนี่ยแต่คืนนี้พักนี่แหละเดี๋ยวผมพักนี่แหละ
เอาแล้ว
สถิต
ปาซอเจอญาติพี่น้อง
ฮะ
ลูกชายปาซอนะ ตาใสแววนะ
ร้านเยอะแยะอยู่ได้เขามีพี่น้อง
มอสมอส
เอฟซีกำแพงเพชรมาจากกรุงเทพ
ช่วงนี้ฮอตมาก
หลบทางให้เขา
รถทาง
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งนะ
ของมาฝาก
อ่าฝาก
เบอร์หนึ่งกกอกนะครับ
ได้แล้วครับไปบอกว่ามีของญาติใช่ไหม
รอบที่สองนะ
ต้องบ่อยๆต้องเอาบ่อยๆต้องฝากช่องบ่อย
อ่ะโอเคอ่ะป้าปาดูหน่อยครับกล่องไหนครับ มีลุงพล
อ่า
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 ฮะมีคุณนะ
สะกด
เอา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 
สะกดเหมือนกันไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
เลย
จริงเปล่าจริงเปล่า
มันมันเห็นยายเห็นหมายเลขบัตรเด้อ
สอไม่ยอมนะครับงานนี้
ปาซอยอมโทร
ปิดปิดหมายเลข
บัตรไหนอะ
ไม่มีนะ
มีไหมเนี่ยคนเกลื่อนป่ะเนี่ย
ลงกระเป๋าลงกระเป๋า
ไหนวะ
ลืมกระเป๋าลืมกระเป๋า
เอาสองมือลงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามานะครับ เอา
เอ้า
ปาซอปิดหมายเลขบัตรเด้อปิดหมายเลขบัตร
สีสีปูนนะ
เหมือนกันเหมือนกัน
สีปูนครับ
เออเอาเรียบร้อยซูมไปแล้วนะฮะหมายเลขบัตรดูกันทั่วโลกแล้วทีนี้ปาซอเตรียมรับ
ทำไมโลกกลมนะครับจ่าเอ็มครับ
โลกกลมมากเลยนามสกุลนี่ไง
นามสกุลหลายๆนามสกุลนะครับแต่ต่อพันกันไปเยอะ
ก็นามสกุลเดียวกันมาจากกำแพงเพชร
เนาะแต่จริงแล้วเป็นเคยญาติกันมีญาติกัน
บัตร
ยังอยู่
เขาก็โชว์บัตรของเขาสีปูนเราก็สีปูนกำแพงเพชรจ้า
นามสกุลเดียวกัน
นามสกุลเดียวกันค่ะ แต่ว่าไม่รู้จักกันแต่ตอนนี้รู้จักกันแล้ว
รู้จักกันแล้ว
โอเค
ขอเบอร์โทรกัน
ญาติพี่น้องจ้า
ขอเบอร์โทรกันหรือยัง
ฮะ
ป้ารู้ไหมเนี่ยว่ามาไกลแล้วมาเจอญาติกัน
นามสกุลเดียวกันแต่ว่าไม่ได้ขอเบอร์
ปลาซอเจอญาติพี่น้องที่ไม่รู้จักกันนะฮะ
ยังไงจ้ามาจากกำแพงเพชรแต่นามสกุลเดียวกันกับป้าซอ
แล้วป้าซออยู่กำแพงเพชรไหม
ป้าป้าซออยู่เขาวง
ป้าซออยู่เขาวงไม่มีญาติอยู่ที่กำแพงเพชร
นี่แต่มีน้องเขยแต่นามสกุลทองสุขค่ะ มีน้องเขยอยู่กำแพงเพชร
ฮะมีจริง ๆ ด้วย
มีน้องเขยอยู่กำแพงเพชรแต่นามสกุลทองสุข
แล้ว
เรามีเขาแล้ว
นามสกุลทองสุขมีจ้ามีน้องเขย
ทองสุกด้วย
จ้านามสกุลทองสุข
ปูนสีด้วย
จ้าอันนี้สีพูน
สีปูน
สีพูนอาจจะเป็นญาติของป้าซอที่ตามหากันมานาน
ใช่
นะตอนนี้เจอแล้ววันที่รอคอย
เจอในโมที่จอดสายข่าวครับสายข่าว
ไม่แน่นะอาจจะเป็นอาจจะเป็นญาติกันจริง ๆ ก็ได้นะฮะ FC หรือไม่ก็อาจจะบังเอิญนามสกุลเหมือนกัน
ใช่นามสกุลเดียวกัน
ไม่ไม่ญาติกันก็บังเอิญนามสกุลเหมือนกัน
ใช่
ยังไงก็คือญาติกันเหรอครับ
ญาติกันแล้ว
เป็นไปได้ไง
นี่ไง
เอาออกตัวนะครับ
โอ้มือมาเลยนะงานนี้นะครับ
มา มากกอกแล้วต้องดังฮะ
ออกทั่วโลกนะตอนนี้
ออกทั่วโลกฮะ
อ่ะ
เอาไปต่อไปเลยไปต่อเลย
กำแพงเพชรกำแพงเพชรกับเขาวง
กกอกเมื่อไหร่นะดังมานะเขารู้ทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วนะ หลบไม่ได้นะเอาครับ
มามากันกี่คนคะ
ญาติกันค่ะ
เอามาไปมานี่มาไปมานี่ไปข้างหน้าเลย
มาหาป้าซอทั้งทีนะคะ
นะครับสามคนนี้นะครับ
ก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นญาติป้าซอ
ก็เป็นคนกำแพงกำแพงเพชรนะครับ ก็
ก็มาเจอญาติ
อยู่อยู่อยู่บ้านเดียวกันนะครับลานกระเบือนะครับนะบ่อบ่อน้ำมันนะครับนะฮะภาษาอาจจะเหนือๆนะฮะ
เศรษฐีน้ำมัน
ผมผมพูดอีสานไม่ได้ครับ ผมพูดแต่ภาษากลางฮะ
กำแพงเพชรก็มีลาวแล้วก็มีไทย
อ่ามี
สักหน่อยนะสักหน่อย
มีคนอีสานไปตัดอ้อยกันเยอะครับ
สีปูนกันจริงอะมาจากนครสวรรค์แหละ
สำหรับคลิปนี้ทางเต่าทอง ชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ใช่ครับผม